กันเริ่มทุกๆเช้าด้วยกาแฟ Balance K ตัวนี้ครับ หรือ Balance Keto Green Coffee Bean ครับ บอกเลยว่ากันเนี่ยเป็นคนที่ติดกาแฟมากๆ ดังนั้นกาแฟที่กันทานเนี่ยจะต้องเป็นกาแฟที่ทำเพื่อสุขภาพเท่านั้นครับ
Balance K Green Coffee Bean เป็นกาแฟที่กันเริ่มขาดไม่ได้ครับ เพราะแต่ก่อนเนี่ยกันชอบกินกาแฟทั่วไป เลยทำให้กันมีพุงหน้าบวม เพราะมีทั้งนมและน้ำตาลทำให้น้ำหนักขึ้นเรื่อยๆครับ กาแฟ Balance K รสชาติหอมอร่อย หอมสุดๆครับ ตอบโจทย์กันมากๆในเรื่องของส่วนผสมที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีส่วนผสมของไขมันทรานส์ แถมยังแคลอรี่ต่ำอีกด้วยครับ ในช่วงเช้ากันมักจะทานหลังตื่นนอนครับ เพราะมันจะสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า ยิ่งคนออกกำลังกายแบบกัน การเร่งการเผาผลาญได้อีก คือดีมากๆครับ แต่สิ่งที่กันอยากแนะนำเลยคือตัวนี้ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ หรือแม้แต่ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานก็สามารถทานได้ครับ ยิ่งใครทานคีโตด้วยแล้ว กันอยากแนะนำสุดๆ หลังจากที่กันได้ทานไป 1 อาทิตย์แล้วสังเกตได้เลยครับว่าน้ำหนักลดไป 2 กิโล ประทับใจสุดๆครับ
ของดีแบบนี้เราต้องซื้อตุนไว้ละครับ ปัจจุบันเขามีโปรโมชั่นซื้อ 3 กล่องฟรี 1 กล่องสำหรับ 49 ท่านแรกเท่านั้น หากใครสนใจอย่าลืมไปแวะชม เดี๋ยวกันจะขึ้นรายละเอียดให้ด้านล่างนี้เลย บอกเลยครับว่าเป็นกาแฟที่ดีมากๆ คอกาแฟเนี่ยไม่ควรพลาดครับ
Balance K Coffee Keto อร่อยกลมกล่อม มีประโยชน์ ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ Robusta Coffee Powder จุดเด่นคือมีสารต้านอนุมูลอิสระและคาเฟอีนที่มากกว่าทำให้มีรสชาติเข้มข้น ไฟเบอร์ครีมทำจากน้ำมันมะพร้าว 100%โดยจัดเป็นใยอาหารประเภทละลายน้ำได้ แคลอรี่ต่ำ สร้างสุขลักษณะที่ดีในการขับถ่าย ปรับสมดุลลำไส้ แอลคานิทีน ช่วยให้ร่างกายเปลี่ยนกรดไขมันให้เป็นพลังงาน ยีสต์เบต้ากลูแคน ช่วยให้เม็ดเลือดขาวในระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น เจียวกู้หลาน ลดระดับคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเลือด Green Tea Extract สารสกัดจากชาเขียว มีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ป้องกันเอนไซม์ที่ทำลายอิลาสตินและคอลลาเจน ทำให้ป้องกันการเกิดริ้วรอยและรอยด่างดำบนใบหน้า คารารูมาหรือสารสกัดจากกระบองเพชร ทำให้ร่างกายกำจัดไขมันและของเสียได้ ลดความอยากอาหาร กาซิเนีย หรือใบส้มแขก ลดไขมันส่วนเกินในร่างกาย ชะลอการสร้างกรดไขมันและคอเลสเตอรอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ Green Coffee Bean สารสกัดจากเมล็ดกาแฟสด เพิ่มการเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้น L-arginine ช่วยลดระดับ LDL ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี L-phenylalanine ช่วยในการชะลอให้อาหารผ่านลงลำไส้เล็กช้าลง จึงทำให้รู้สึกอิ่ม วิตามินซี ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง มีส่วนช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนและเนื้อเยื่อกระดูกอ่อน วิตามิน B รวม มีส่วนช่วยในการเผาผลาญอาหารประเภทแป้ง ไขมัน และโปรตีน หญ้าหวาน เป็นสารให้ความหวานมากกว่าน้ำตาล แต่ความหวานนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดพลังงานหรือแคลอรี่ 100% หอม เข้ม หุ่นดี ไม่มีน้ำตาล confirm ความมั่นใจด้วยรีวิวจากผู้บริโภคทั่วประเทศ
สำหรับใครที่บอกว่าเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟมากๆเลย แล้วกำลังมองหากาแฟที่ช่วยดูแลในเรื่องของรูปร่างหรือว่าหุ่นของคุณค่ะ หรือว่าอยากจะเร่งในเรื่องของการเผาผลาญไขมันค่ะ วันนี้หลินมีกาแฟตัวหนึ่งอยากจะมาแนะนำทุกคนเลย
นี่เลยค่ะ กาแฟ BLK ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกาแฟคีโตนะคะสำหรับใครที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ตัวนี้ช่วยได้แน่นอนนะคะ
สำหรับสาวๆที่ทานคีโตดื่มได้นะคะ กาแฟตัวนี้ดียังไงนะคะ ทุกคนนอกจากกลิ่นเขาแบบหอมกลุ่นแล้วเขายังมีรสชาติอร่อยมากนะคะ ทุกคนตัวนี้เขาจะไม่มีไขมันทรานส์นะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับสัดส่วนแบบช่วงแขนช่วงเอวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะหนักประมาณ 50 ซึ่งตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะโชว์หุ่นให้ดูกันแบบตรงนี้เลย เป็นไง ตอนนี้นะคะ น้ำหนักมิ้นนะคะ อยู่ที่ 42-43 ค่ะทุกคน
คือตัวเนี้ยไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ แล้วก็แคลอรี่เนี่ยต่ำด้วยค่ะ ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ สามารถทานได้ค่ะตัวนี้นะคะ จะช่วยลดไขมันลดความอยากอาหารนะคะ แล้วก็ลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ช่วยเร่งการเผาผลาญด้วยค่ะ
ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.หุ่นดีกระชับด้วยโปรเปิดตัว ซื้อ 3 กล่อง แถมฟรี 1 กล่อง สั่งได้แล้ววันนี้และบริการเก็บเงินปลายทาง